ก็สวัสดีครับวันนี้ พามาพบกับ คลิป ดี ไอ วาย เศษเหล็กเหลือใช้ วันนี้จะมาพามาทำ ขาโต๊ะโซฟาครับ โซฟาขาโต๊ะหัก ขาโต๊ะโซฟาเก่ามันจะเป็นแบบ ขาแบบหมุนน็อตครับ สี่ขา มันหักทีนี้แม่บ้านบอกให้ ทำให้หน่อย เพราะโซฟายังใช้ได้อยู่เขาว่าอย่างนี้ ผมก็เลยเอาเศษเหล็กมาทำครับผม เหล็กก็จะเปื้อนสีเปื้อนอะไร แล้วเหล็กเก่าก็ ยาวตัดครับสั้นต่อ แม่บ้านก็เดินดูเดินเช็คเดินติครับว่าง่าย <laughs> เดินติ ถ้าเป็นของลูกค้านี่เดินติทั้งวันครับ แต่นี่ ใช้เอง เน้นอยู่นานๆ อันนี้ผมจะใช้เครื่องเชื่อมแบบก้านธูปนะครับ เอ็ม เอ็ม เอ ถ้าเพื่อนๆมีแบบพวกมิกพวกอะไรก็จะง่ายหน่อยครับ ครับนี่เป็นเหล็กเหล็กกันมาไนครับชุบกันมาไน มันจะเป็นสนิมตรงที่เป็นรอยเจียครับเหล็กชุดนี้นี่อยู่อยู่บ้านอยู่ที่บ้านมา เป็นปีแล้วครับถ้าเป็นเหล็กดำนี่ สนิมกินทั้งอันนะครับ รอยเจียรอยเชื่อมมันจะกินแค่ตรงนั้นนะครับสนิม สำหรับเหล็กกันมาไหน ผมก็จะแต้มเป็นจุดก่อนนะครับประกอบแล้วก็แต้มเป็นจุดจุดจุดไป ยังไม่ได้ เชื่อมยาว เพราะว่าถ้าเชื่อมเชื่อมยาวปุ๊บมันจะบิดเราจะดัดยากครับ เชื่อมยึด แต้มเป็น ตามมุม ยึดโครงให้เรียบร้อย แล้วผมแล้วผมถึงจะมาไล่เชื่อมครับ แต่เชื่อมเหล็ก กัลวาไนซ์นี่ ที่ผมทำนี่เป็นเหล็ก บางครับ เหล็กไม่หนา ต้องเชื่อมทีละติ๊ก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 ไปเรื่อยๆ เดินยาวไม่ได้ครับมันทะลุ ถ้าเพื่อนๆที่อยากลองหัดเชื่อมไม่มีประสบการณ์ก็ ใส่อุปกรณ์ safety ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือหน้ากาก หน้ากากแบบคลุมหัวเลยก็ได้ครับ ป้องกันอันตราย แต่อันนี้ผมไม่ได้ใส่ครับ <laughs> ผม ขี้เกียจหาครับ หาไม่เจอ <laughs> ไอ้เรื่องหาไม่เจอนี่ อย่าไปบอกแม่บ้านเชียวครับ บ่นสามวัน <laughs> อันนี้ผมก็จะมา ตัดเหล็กซอยครับเพื่อวางโซฟา ด้านบนตรงนี้ด้านบนแล้ว ผมจะใช้หินเจียตัดนะครับ ขี้เกียจยกไฟเบอร์ออกมาครับหนัก เดี๋ยวเดี๋ยวไหนคลิปหน้าผมจะมาแนะนำ ใบตัดเหล็ก กับใบเจีย ใช้คนละอย่างกันนะครับใบตัดเหล็กกับใบเจียสำหรับ ใส่ลูกหมูสี่นิ้ว ไม่เหมือนกัน นี่ผมก็เชื่อมไป พอเชื่อม เสร็จแล้วเราก็ไล่เจียครับ อันนี้ผมไม่ได้เชื่อมเยอะครับ ผมมั่นใจว่าอยู่ก็พอครับ รับประกันครับ รับประกันความแข็งแรง แต่คลิปหน้าผมก็จะมาทำ ทำโต๊ะ พับได้ สไตล์ช่างอ้นครับสไตล์ช่างอ้นเดี๋ยวรอติดตามชมดูได้ครับ นี่ครับเริ่มเจีย ตอนเจียเสียงจะดังหน่อยนะครับ เจียเสร็จแล้วก็เนี่ยครับโซฟาวาง ฝั่งฝั่งที่งอนี่เด็กโหนครับ <laughs> เด็กโหนหักไปเลยหลุดไปเลย ยังไม่ได้ ดูเลยครับ ครับเสร็จเรียบร้อย วัดระยะ นั่ง เรียบร้อย